สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัตน์วันนี้ผมได้ไปตามแนวทางตัวเลขของพระธุดงค์สายป่านะครับ มาดูกันว่า ในวันนี้ในงวดนี้พระธุดงค์สายป่านั้นจะฝันเห็นเลขอะไรนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม
จ้า
คือ คือมื้อนี้ไอ้กสิมา บอกนะโชคบอกลาภบอกเลขบอก ให้ญาติโยมได้ เอาไป คือลองเบิ่งพอบางวันนี้ ฝันดีครับ
จ้าพระอาจารย์
ครับ
ฝันดีก็ที่บอกไปว่างานสามตัวว่างานสามตัวก็ดาบที่พ่อเงิน กระเทยเอาออกไปน่ะนะ
โอ้สามแสดงว่าสามโตที่บอกเทื่อแรกนี่พระอาจารย์บอกคือตัดออกไปเลยเป็นบ่คะพระอาจารย์คะ
ครับ
แล้วเราก็เลยว่ามั่นใจตัวนี้มั่นใจกว่า
อืม
อืมครับ
ผู้ยามาเข่าฝันมานิมิตฝันไว้ว่ามัน ไว้ว่ามันมั่นใจหลายว่ามันถือคนละไปถือก้อนหวยออกคนละไป
เออเพิ่นมาจังไดล่ะคะพระอาจารย์เว้าสู่ฟังแหน่ได้บ่คะ
ได้อยู่คือว่ายังสี่ดอกโยม
จ้า
อาตมาก็นอนฝันไปช่วงวันตี 2นี่ละ
ค่ะ
ฝันไปว่าปู่ย่านี่มาชวนไป ชวนไปยางไปยางไป มายืนถ่ายอยู่กองใบกกนึง
ค่ะ
ครับ
ตอนฝันนิมิตว่าปู่ย่านี่มาชวนไหนไปออก ให้ยางไปน้ำมันนะ
ค่ะ
ครับ
ว่านิมิตให้ยางไปน้ำบัดยางเผยยางไปน้ำกับปูกับยา
ค่ะ
พ่อยางไปแล้วผมก็ไปยืนที่กองใบกกนึง
จ้า
ตอนนี้ปู่ย่าเขาเลยว่าเดี๋ยวสิเอาเลขให้เบิ่งเด้อปู่ย่าวางสิ
ค่ะ
ครับ
เบิ่งเด้อสิวิธีเอาเลขปู่ย่าวางสิเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ปู่ย่าก็เลยเป็นลูกเอาแป้งลูกกกใบกกนึงเห็นเป็นตัวเลขเลยเนี่ย
โอ้บ่คะพระอาจารย์
โอ้
แม่นปู่ย่าเป็นลูก กกไม้ให้เบิ่งพร้อมเห็นตัวเลขพร้อมลูกกไม้อย่างเงี้ย
โอ
ค่ะ
้
มีเลข925
โอ้925บ่คะอาจารย์
อ๋อครับ
แล้วข้างล่าง15
15ข้างล่างค่ะ
ครับ
แม่น ข้างบน925
จ้า
ครับ
แต่ว่า25นี่ชัดชัดหลาย
25 นี่ชัด
มีตั้งหาง แม่นแต่เก้านี่ก็สิเป็นมั่วๆแต่ว่า25เต็มเต็มเลยนะ
จ้า
ครับ
แล้วเขาเพิ่งเขียนอะไรเบิ่งอีกข้างล่างเป็นแดงก็คือ15พร้อม
อืมค่ะพระอาจารย์
อืมครับ
อันละ นี่แหละความฝันนี้มันขึ้นตี 2มันขึ้นนี่เด้
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะสดๆร้อนๆเลย
โอ้
แม่น
ค่ะ
ปู่ย่าพาไปพายางออกไปข้างนอกกันละ
ค่ะ
พอยางไปยางไปไปยืนในกองไปกกหนึ่งเดี๋ยวแต่เบิ่งเรื่องยาผู้เขียนได้ให้เบิ่งพอนะ
เออเพิ่นว่า
เอาเพิ่นครับ งานเพิ่นก็แป้งใส่มือลูกเพิ่นไปให้ตัวเลขแบบเนี้ย
อืมค่ะ
อืมครับ
925แต่ว่า25นี่เห็นชัดหลาย
จ้า
แต่ว่าข้างล่างที่ผ่าเห็นชัดหลายเป็นเลขแดงที่ขึ้นอยู่15
ค่ะ
ครับ
ข้างหลังต้นนี่ล่ะ
อืม ค่ะพระอาจารย์
แต่ตอนนั้นตัดออกไปบ่ถึงแค่นั้นตัวอันแรกกัน
สุด สุดแรกนั่นบ่เอาเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะเอาสุดนี้เนาะค่ะ
บ่เอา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 เลยบ่มั่นใจตรงนี้
ครับ
ค่ะ
คือก้อนเขาออกคุณไป
ค่ะ
ครับ
ถือก้อนหวยออกวันนี้พระอาจารย์
มันใจแห้ง เนียน
ค่ะ
โอ้ยไทยของไม่เอาอีละ
ค่ะ
มันใจแห้งนั่นเองก็คือมันจะบ้างคนละ
ค่ะ
ครับ
เออค่ะ พระอาจารย์ก็เลยฟ้าวโทรมาบอกมันว่าค่ะยันซื้อว่าท่านเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์เนาะ
เว้ยก็ป้าตัวหน้าฝันดีเนาะ เอาว่ามันใจหลายเนาะปูยาเนี่ยมาส่วนออกไปข้างนอก
ครับ
ปัจจัยปูยาเส้นนี่ถึงไปนอกพนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าคนของมือจับได้คือไปตัวเลขดูเนาะ
เออมันนี่ปู่ย่ามาเป็นรูปเป็นร่างเลยมันบ่คะ
เนี่ยพายางออกไปมันเป็นล่างเลยสองคนพายางออกไปเลย
โอ้ ค่ะ
มาดูนี่เป็นเงี้ยเก่าว่ะ
ครับ
โอ้เป็นเฮียนเก่าเป็นว่างเก่าพอนึงสิบ่คะ
เมียน
อ๋อ
เมียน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 
ครับ
อืมค่ะ
มันจะมาเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ละ
ค่ะ
ครับ
เอาคือเราได้บานวัดพุละวันที่หนึ่งพลาบานผมมีเป็นแปลงอยู่นิ่งนิ่ง
จ้า
ครับ
อันจังใดถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอันเพิ่มเติมอันใดพระอาจารย์ก็อย่าลืมกิ้งก้างมาบอกเลยนะคะเด้อพระอาจารย์
บ่เรื่องดอกบ่เรื่องดอกเด้อเดี๋ยวเมียนได้โทรบอกเรื่อยๆนั่นละ
จ้าพระอาจารย์
ครับ
กัน
คะ
กันเมียนได้กะว่ากะคือว่าบ่โทษเด้อ
โอ้ถ้าว่ามีเปลี่ยนแปลงพระอาจารย์ก็สิบ่โทรมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่นละ
มักบ่ล่ะสองคู่นี่นั่นที่อันปู่ย่ามาให้นี่ค่ะพระอาจารย์
มัก25กับ15หลายที่สุด
อืมค่ะพระอาจารย์
อืมครับ
พระอาจารย์มัก 25 95มักอยู่เนาะค่ะเนาะ
นั่นละ แม่น
ตั้งแต่ปล่อยตัวเลขออกมานี่ปู่ย่าแล้วของก็มาเที่ยนี่เที่ยแรกแม่นบ่คะ
ไอ้คือไม่เนี่ยประมาณ2 วันนี่ละอยู่นี่
โอ้โฮ
อืม
ครับ
ค่ะพระอาจารย์ บ่ค่ะหมายถึงว่าอันตอนแรกที่พระอาจารย์ปล่อยงวดนี้นะที่ปล่อยออกมาสามตัวให้เขาหน่อยนี่
แต่ว่าพลาด
แล้วก็ปู่ย่าเพิ่นของก็มาเมื่อคืนนี่เพิ่นของก็มาย้ำให้เมื่อคืนนี่แม่นบ่คะพระอาจารย์
แม่นมันยับอีกตัวนั้นบ่แม่นแน่นอนตัวแรก
ค่ะ
ครับ
ว่าแม่นมันใจตัวพี่เพิ่น
อืม
อืมครับ
เล่าย่ำเนี่ย
จ้าพระอาจารย์
อืม
เพิ่นก็สิมาขายขายตอนชอบออกไปข้างนอกย่างไปน้ำเพิ่นไปเลยแม่นในมีดแม่
ค่ะ
ครับ
อืม
แม่น
ในนิมิตก็บ่ได้ย้านเพิ่นเลยว่าติพระอาจารย์คะ
เป็นตัว แม่นบ่ได้มันชินกับเพิ่นแล้วเคยมาอยู่นี่ประจำผู้นี่ประจำ
เออผู้นี่ประจำ
เหลือเพิ่นแม่นเหลือเพิ่นเหลือเพิ่นแล้วนะ
โอ้ค่ะ
คือเลยบ่ย่านนะว่ามันคุ้มครองเฮาบ่ย่านนะเจ้าก็ผู้ยา
จ้า ค่ะ
ครับ
อยู่นี่มันสบายใจนะ
เออค่ะพระอาจารย์ อืม อยู่น้ำกันมาหลายแล้วเนาะค่ะ มาโดนแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นแม่นอยู่กับปู่กับย่ามาโดนแล้ว
จ้าจ้า จ้าพระอาจารย์
ก็มีแค่นี้ได้โยมมาวางยากอยู่ช่วงนี้
โอ้โอ้ยากอยู่แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์คะเอากระสันค่ะขะหน่อยกะสิ
แม่น
อันขอรบกวนพระอาจารย์เพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพระอาจารย์คะกราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพรนะสาธุ
ครับกราบนมัสการครับ
สาธุค่ะ
และนี่ก็คือตัวเลขของพระธุดงค์สายป่าทั้งหมดในวันนี้นะครับ ตัวเลขนั้นก็มีแค่ 925 แล้วก็เลขล่างนั้นก็คือ 15 นะครับ คือ วันนี้พระธุดงค์สายป่านั้นฝัน เห็นตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับเป็น จำนวนเท่านี้นะครับจำนวนนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ตัดสินใจพิจารณาเอาดีๆแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ